ผู้มีพระภาคก็ฉันนั้นพระองค์เป็นธรรมราชา มีสิทธิมีกำลังใจมีอำนาจพละสมาบัติที่จะทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ได้หมด แต่ก็ต้องรอโอกาสให้สาวกอาราธนาเมื่อโอกาสให้สาวกอาราธนาก่อนเมื่อสาวกอาราธนาแล้วพระองค์ก็เอาละเราจะอยู่ต่อไปละอุปมาเหมือนพระมหากษัตริย์รับอาราธนาจากอเนกสโมสรนิกรสมมุติขึ้นเป็นกษัตริย์ฉันใดก็ฉันนั้น ไม่ใช่ยังอยากไม่ใช่ไม่ใช่ยังอยากครับคำว่าอยากอยู่ไม่มีถ้าจะอยู่ก็อยู่ด้วยพละกำลังกรุณา ยังกรุณาต่อสัตว์โลกอยู่ถ้าพระองค์จะอยู่เป็นประโยชน์ต่อสัตว์โลกอีกสักยี่สิบปีพระองค์ก็ยินดีจะอยู่ยินดีในที่นี้เป็นฉันทะฉันทิฏฐิบาทไม่ใช่ตัณหาไม่ใช่เป็นฉันทิฏฐิบาท นะฉันทะตัณหาต่างกัน
ถ้าหากว่านี้ถ้าใครเมตตาก็เมตตาเลยไม่ต้องรออาราธนา
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คือว่าถ้าอย่างนั้นน่ะพละกำลังพระองค์งอมเต็มทีแล้วเหมือนผลไม้กำลังจะหลุดจากขั้วจะหลุดไม่หลุดแหล่อยู่แล้วนะพระองค์ก็ปล่อยให้มันถอยไปเลยถึงแม้จะถอยไปเลยดับไปเลยแต่ผลงานที่พระองค์ทำก็ยังอยู่นี่เป็นประโยชน์กับสัตว์โลกอยู่อรหันต์ที่เป็นที่พึ่งของนาถาของโลกยังอยู่กันเยอะแยะ พระองค์ไม่กลัวอีกแล้วเพราะนั้นจึงบอกว่าอิตมานเนี่ยล่ะอิตมานน่ะอิตมานความจริงมาอาราธนาตั้งแต่พระองค์ตรัสรู้แล้วใหม่ๆนะ ที่สามุจลินมาอาราธนาแล้ว ในระหว่างที่เสวยวิมุตติสุขน่ะมารมาแล้วอาจจะปารานิโครธอีกแห่งหนึ่งมาอาราธนาบอกว่าพระโคดมขนขวายน้อยเถอะอย่าเลยอย่าไปตั้งศาสนาพุทธสั่งสอนชาวโลกให้เหนื่อยยากเลยเมื่อหลุดพ้นไปแล้วก็ตัดช่องน้อยนี่เอาตัวรอดรีบดับขันไปซะเลย พระศาสดาขับไล่มารบอกมารไม่ได้ ตราบใดสาวกสาวิกาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาของเรายังไม่สามารถ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรมอยู่ยังไม่สามารถประกาศพรหมจรรย์ของเราด้วยดีให้ไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุดยังไม่สามารถจะแก้ปรัปวาท ของคนต่างศาสนาต่างลัทธิที่มาย่ำยีต่อศาสนาได้ ตราบนั้นตถาคตยังไม่ ดับขันธนิพพาน พูดอย่างนั้นมารก็ลาไป ในพรรษาสุดท้ายที่อาพาธหนักในเมืองเวสาลีมารมารตัวนี้ก็โผล่เข้ามาอีก มาบอกว่าได้เวลาแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์จำคำปฏิญาณเมื่อสี่สิบห้าปีก่อนโน้นได้ไหมที่พระองค์ประทับอยู่ที่อัชปาลนิโครธต้นไทรอันเป็นที่พักแห่งเด็กเลี้ยงแพะที่ตโมรุเวลาเสนานิคมจำได้ไหม มาทวนสัญญาเก่ากับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าจำได้อย่ากลัวเลยมาร บัดบัดนี้น่ะสาวกสาวิกาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเราแพร่หลายแล้วพรหมจรรย์เราเป็นปึกแผ่นแล้ว สามารถประกาศธรรมทั้งไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดได้ดีแล้วสามารถแก้พระประวัติต่างๆได้ดีแล้วเอาละพราหมณ์แต่นี่อีกสามเดือนเราจะดับขันธปรินิพพานบอกกับพราหมณ์อย่างพราหมณ์อย่างนั้นบอกไอ้ตมานอย่างนั้น อันนี้แหละเป็นสาเหตุว่าถึงแม้พระพุทธเจ้าจะนิพพานเมื่ออายุแปดสิบก็จริงก็ใช่ว่าพระองค์จะใจไม่ใส่ละกรรมตัดช่องน้อยทิ้งโลกไป ในเมื่อพระองค์ได้ถ่ายทอดความรู้กับสาวกเต็มเปี่ยม ดูก่อนอานนท์กำมือของอาจารย์ไม่มีพระองค์แบมือให้กับลูกศิษย์หมดไม่มีว่าไอ้ตรงนี้ยักเอาไว้ครูลูกศิษย์มันคิดล้างครูต้องยักเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้รู้ไม่มีพระเจ้าไม่มียักความรู้ไว้สำหรับหวงความรู้ไว้สำหรับอาจารย์ไม่มีบอกว่าความกำมือของอาจารย์ไม่มีเปิดเผยหมดเพราะฉะนั้นในเมื่อบรรดาพระสาวกทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งคฤหัสถ์เขามีกำลังมีความสามารถ จะประกาศศาสนาด้วยดีแทนพระองค์ได้แล้วพระองค์ก็ไว้วางพระทัยได้พร้อมที่จะนิพพานแล้วเพราะฉะนั้นถึงแม้นิพพานเมื่ออายุแปดสิบก็ไม่ใช่ว่าเสียเมตตาเปล่าครับเปล่าแต่ถ้าอาราธนาแล้วยั่งยืนต่อไปอีกสักยี่สิบปีก็เป็นผลพลอยได้ของชาวโลกที่จะอยู่มีโอกาสเห็นหน้าพระองค์ต่อไปอีกนานๆเรื่องเรื่องมีเพียงเท่านี้เองแหละครับ